สวัสดีครับ ครับ คุยเอรู้เปล่าคุยเอคุยเอ คุยเอจ๋า สวัสดีจ้า สวัสดีครับ อันนี้นี่ครับ เจ้าของร้านแล้วก็นี่ครับ อันนี้ก็ผู้ใหญ่ใจดีของทุกคนนะโอเค นี่ครับเกาเหลา เจ้าของร้านใจดีนะ ร้านอร่อยมาก ฮะ สบายดีครับผมครับพี่ใจดีมาก คุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายสุดยอดครับผมใจดีมาก สุดยอด ขอบคุณมากนะครับ คิดฮอดอยู่เหมือนกัน ไม่ได้มานานแล้วเนี่ย ไม่ได้มานานเลยเนาะ โอเค ก็ยังหล่อเหมือนเดิมไหมเนี่ย นะเนี่ยคุณนายจ๋ายังหล่อเหมือนเดิมไหมเนี่ย สวัสดีครับ อันนี้ความวุ่นวาย นะครับ แฟนคลับ FC เลือกดูได้เลย ทุกช่อง
จะได้กินง่าย
เอาอีห่านี่ มันคือจังเบียร์ในวันนี้ดิ
ไม่มันเป็นน้ำจิ้มหวยนะอร่อยมาก
เอาพี่เราไม่สั่งหมูกรอบ
เลือกดูได้เลยเป็น10ช่องนะฮะ โอ้โหเนี่ยผมอยากได้อย่างเขามั่งอ่ะ
สั่งไปแล้วยังคะ
สั่งแล้วอย่าเติมให้ผมหน่อยแล้วกัน ใส่ไข่ลวกก็ได้ปนไข่ลวกก็ได้ ไข่ลวกอ่ะอย่าคิดตังค์เอาปนไข่ลวกไข่ลวกอันนั้นแหละเนี่ย ปนไข่ลวกเลยใส่ให้เขาคิดตังค์เอา กิน
ข้าวหมูกรอบทำยังเนี่ย ข้าว
แม่ไปดูเขาน่าจะทำให้แม่นั่นน่ะ เขาน่าจะทำให้แม่
ไม่ได้กินเลี้ยง ตอนนี้ขาดเมื่อคืนได้ติป20 บาท
อีเมลแล้วไงอียังมากกว่ามือเศร้า
บอกครับพี่
อันนี้แก้วน้ำมาไม่ได้ก่อน
ฮะ
แก้ว
แก้วแก้วมึงได้ยังมาก
แก้วน้ำมาบ้านได้อัน
อันได้แก้วมังกร
ได้แก้วมังกร
ก็เรียกกูเริ่มมึงเนี่ยกูได้ติป20
อันนี้แม่มึงเตะทับขึ้นมากเลย
20 บาททั้งคืน
แค่50 บาท
โอ้โหอีหลีอีหลีแต่ตอนแต่ละหัวตี 20 บาทเนี่ยไงวะ
วัด
แต่คือหมอเกม
วัดวัดปากเงี้ยสมควรละ20 บาท
ก็ได้อยู่ว่า
โอเคสุดยอดว่าไอ้วัดสุดยอด
อะไรมาพลาดอะไร
ไม่ใช่
พลาดพิงนะ เพราะว่าหน้าเวทีไม่ได้เกี่ยวกับปากค่ะมันอยู่กับหน้าตาหน้าตามันไม่สวยไง
ติดลมอีกต่างหาก พ่อพี่วัด สำหรับพี่วัดแล้วเข้าใจนะครับสำหรับพี่วัดแล้ว
เอ้ยแม่ติ๊บเศร้าบาท
ใส่นั่นมาป่ะ ขอไอ้นั่นหน่อยแบบกูเออะคิดตังค์เพิ่มมาอะไรนะตับหรือว่าอะไร
เมื่อกี้เหรอคะ
อะไร
หัวใจ
ตับมีป่ะ
ตับไม่มีค่ะ
หัวใจ หัวใจมันใส่หน่อยนะ
เอาใส่ในนี้หรือว่า
ใส่นี่เลยแยกมาก็ได้
รอบที่สามหัวไก่ไม่ยิ้มฉันแหม
เนี่ยเอามาใส่หน่อย
มันไม่ได้ตายหรอก
เอาเพิ่มหน่อยคิดเพิ่มมาใส่หน่อยใส่หน่อยใส่นี่หน่อย ใส่หน่อยพอเอาหน่อยนี่หน่อยหัวใจ
พี่ดุย แกงั้นติ
เอาละพี่พอละพี่ขอบคุณมาก อันนี้ครับผมกินไข่6 ใบนะครับ ไปเรื่อย เว
บอกคุณบอกพี่เก็บไว้ไม่ให้ไม่รู้
ตอนนี้เขาเก็บเต็นท์กูแปลกใจว่ามันไม่สุล่างงาน
อันนี้ปามี่เอาตรงๆนะเอาตรงๆเลยนะ อยู่ได้ไหมสาวน้อยอ่ะ อยู่ยาวอ่ะ
อยู่ได้อยู่ได้
ฮะ ฮะ
อยู่ได้ครับอยู่
อยู่ได้ไหม
อยู่ได้
นะเอาจริงๆนะ ไม่ใช่ว่า ปีหน้าไปไม่ได้นะ
ป๊าป๋าอย่าพูดสิอย่าพูดแบบเรา
ในระหว่างที่เราถ่ายคลิปมีคนบางคนไลฟ์สด
ฉันบอกจะพูดฉันค่ะ
แก้วน้ำ
ฉันอยู่หน้าฉันคนเดียว
แก้วน้ำมาเวลา ล้างหน้าแล้วโอเคนะแต่เวลาแต่งแก้วน้ำมาก็อีกอย่างนะ
ถ้าเราไม่ได้เห็นหรอกค่ะ พี่เราจะบอกว่าคลิปต่อไปค่ะ
นี่ครับพี่น้องคลิปเราไปครับ
ธรรมดา
ฉันรอเฉพาะฉันจะไม่เกี่ยวกับผู้อื่น
ของครับมึงก่อน
ปลาตีนไก่
โอ้ อันนี้โอ้โห อันนี้พิเศษเลยว่ะซุปเปอร์พิเศษนะเนี่ย
มีหมูกรอบด้วยปะมีขาหมู
นะ โอเคเลือด เลือดแท้
ทุกคนมีอะไรจะเล่าให้ฟัง
สองอย่าง
ยันกัน
เออสมัครพอ
ผู้ใดเอารีบให้
ว่ายังว่ายัง
ดีดีดี
ครับพี่อะไรครับ
นั่งเบิก
ผมจะขีดตาเห็นมันตรงตรงนู้นตรงนี้แต่ว่าเมื่อผมมันขีดไปตะวัด
ตายหางตลอดเลย
ผมจะเห็นว่าอะไร
โอ้ยมีเปล่าได้สัตว์
มันกระสมหนาสมตัวเท่านั้นล่ะ
นี่ วัดเนี่ยรู้ว่าเนี่ยไข่6 ใบเนี่ย
เออนั่นเห็นบ่
คนอายุมากนะกินเข้าไปนะ
เป่าควัน
ความเดาความ
ความเดาเหรอ
ความดัน
จะเดาเท่าไหร่
เบาวงเบาหวานหายหมด
ความเดาเบาเบาเบาหวาน
อยู่ในถ้วยได้ตอนนี้ คือยังอยู่ในถ้วยดี
น้องๆคะ
จ้า
ขนมมันนี่อร่อยมากเลยนะเนี่ย
อร่อยอันนั้นอร่อย
อร่อยจริง
แมงคือไปกินกับนม
อร่อยอร่อยอร่อยอันนี้อร่อยจริงอร่อยจริง อ้าวโอ้ เฮ้ยวัด วัด
ใครบอกอยากไลฟ์ไง
มองเลย
นะ จริงป่ะ
ไปเรื่องของค้าหมูก่อนสั่ง
ฮะ
ที่มีมาก
สวัสดีครับพระเอกคุณน่ารักสวัสดี
ประเทศโอเคค่ะ
ครับ มอนี่ครับ น้องเดือนเตงมาครับพี่วัดหนาวไหมไม่หนาวครับต้องไปตามล่าหาว่าเกี่ยวมาเลย
พี่น้อง
สัญญาณชัดบอกมันคือ 4G
ข้าวทุกจานนะครับทุกจาน
ของหมูค่ะ
โอ้นี่แต่ละจานนี่ จานซุปเปอร์พิเศษทั้งนั้นเลยครับ
อ๋ออันนี้ข้าวหมูกรอบด้วยนะ
โอ้แต่ละจานพิเศษ
เอาผู้ใดสั่งพิเศษ
โอ
เอม้มี่สั่งอะไรอ่ะ
ยอดเลยดูครับเบลเลอร์เลยจาน
อยู่บ้านผมแม่
โอเค โอเคนะครับแฟนคลับที่ติดตามป๋ามดความวุ่นวายในร้านอาหารนะครับผม
แซ่บแท้
นี่ครับ เราจะไปเป็นกลุ่ม
บ้านกับรั้วกูเรากู
โอเคนะติดตามป๋ามดสวัสดีครับผม ต่ออีกสักนิดนะครับผม แต่ยายข้าวหมูแดงใคร
ไม่รู้ค่ะหนูกินก๋วยจั๊บ
เรียกพี่เอาสู่
ข้าว
หมูแดงหมูกด
ก๋วยจั๊บพี่สูเส้นใหญ่เด้
ใส่ตัว
เอา
เอาบ้างไปรวดเดี๋ยวก็มีคนมากิน
เดี๋ยวขันบะหมี่ได้หนูกินเอง
ฝากว่างเลยตัวอันนั้นก้อนไหนบอกครับ
อันนี้หมูแดง
หมูแดงไม่ใช่หมูแดงไม่ใช่ของเขาก๋วยจั๊บหมูแดงไม่ใช่ ผมจะกินไข่ครับผม ไข่
ของไผ่นอนเนี่ย ก๋วยจั๊บผู้ใดอันเมื่อกี้นะ มาแม่ มาลูกมา ลงคลิปก็ได้
โอเคนะครับบรรยากาศครับผม วันนี้เช้านี้ ขอให้แฟนคลับ FC ดูคลิปนี้แล้วขอให้มีความสุขถูกหวยวันนี้สวัสดีครับ ต่ออีกสักนิดนะครับมานะน้อย สวัสดีจ้าแอดมินมานะ
จ้าพ่อ
โอ้ยเอาไปเอาที่ไหนมาเนี่ยฮะลูก
อันนี้อะไร
อร่อยหมดนะที่เนี่ย
อันนี้ก็ได้ เอาไปจับอะไร
ขอให้แฟนคลับเอฟ ดูนะฮะ
แม่สั่งไป นั่งจะใส่ละ
โอเคนะครับ
ทำไว้แต่ว่าตอนแรกนึกว่าเขา
<laughs>